อุ้ยแต่แล้วโปรเปลือยใช่ไหม ชุดน่ารักไหมคะ เป็นกระโปรงลายรูปปาก แล้วก็เสื้อก็เป็นปาก ตอนนี้ก็รอกระเป๋า Aristotle Road Bag สีชมพูค่ะ เพื่อให้ควายขวิดเรานะคะโอเคค่ะ มาเข้าเรื่องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ วันนี้จะขอใส่แว่นนิดนึง ความรู้สึกว่า อุ้ยหีอุ้ย sorry ฮีรนแต่เช้าเลยค่ะ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องนะคะ เมื่อวานพี่พิมพ์เมื่อวานพี่พิมพ์ไปทำงานเนาะ ก็ทุกคนจะถามว่าอีนี่ทำงานอะไร ก็ทำงานพี่พิมพ์ไปเสิร์ฟอาหารร้านอาหารไทยเนาะ เมื่อวานลูกค้าทาน สิบสองเหรียญแปดสิบห้า ก็ประมาณ สามสี่ร้อย บาท แต่ลูกค้าให้ทิปค่ะ นี่คือแบงค์ที่พี่พิมพ์โพสต์เมื่อวาน เก๋แม่แบบว่าสวยใช่ไหมล่ะ ได้ตั้ง สามพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ขอบคุณมากเลยค่ะลูกค้าแบบว่า เขาก็บอกว่า all yours โอเค วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง feel ร้านอาหารแล้วกันนะคะ พี่พิมเคยทำร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งนะคะ ทีนี้เสร็จ โอเค เมื่อประมาณ สอง ปีครึ่งที่ผ่านมา พี่พิมก็ทำงาน เสร็จร้านอาหารไทยที่นี่จะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าใช่ไหมคะ พี่พิมจำได้ค่ะ พี่พิมใส่เสื้อสีขาวแขนสั้น คอวี เสร็จ สิบเอ็ดโมงเราก็เปิดป้ายตึ้งตึ้งตึ้ง ถ้าพี่พิมก็เดินอยู่ในร้านเสร็จ มีผู้หญิงแก่คนหนึ่งค่ะ อายุประมาณ ห้าสิบ เดินเข้ามาในร้าน เสร็จ ชีก็ถามว่า พี่ก็ถามว่า May I help you ma'am พี่ก็ถามเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหมเธอต้องการสั่งอาหารอะไรนู่นนี่นั่นเราคุยเสร็จ พี่พิมพ์ตรงนี้มันก็จะเป็นเคาน์เตอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะ พี่พิมพ์ก็เดินแทรกชีไปอยู่ในเคาน์เตอร์ เข้าไปอยู่ในเคาน์เตอร์นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บังเราอย่างนี้ แล้วชีก็ยืนอยู่ตรงหัวตรงนี้เข้าใจไหม พี่ก็ถามว่ามีอะไรให้เธอ เธอต้องการสั่ง to go เหรอ to go ก็คืออาหารซื้อออกไปอะไรอย่างไม่นั่งทานข้างใน เข้าใจไหมคะ เสร็จทีนี้ ชีค่ะ ชีก็ไม่พูดอะไรนะคะ ชีควักมีดออกมาเลยค่ะอย่างนี้ค่ะ ชีควักมีดออกมาแล้วก็จี้ที่ท้อง Open Register พูดอย่างนี้กับพี่บอกว่าให้เปิด อีเครื่องทอนเงิน พี่ก็พี่ก็มองหน้าพี่บอก พี่ก็ตกกระจายค่ะ ตกกระจายทีนี้พี่ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เสียงที่เรากำลังคุยแบบเสียงธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็แล้วเงินนะคะ โจรมันโง่ไหมคะ ตอนเปิด สิบเอ็ดโมงแล้วแล้วจะมีใครมาซื้อของคะ ร้านเพิ่งเปิดได้ ห้า นาทีชีมาปล้นแล้วค่ะ จะเอาอะไรคะ เอาตุ๊ดเหรอคะ เอาสาวสองเหรอคะ พี่ก็ตกใจเอามีดจี้อย่างเงี้ย เอามือชีห่อใส่เสื้อใส่เสื้อ แจ็คเก็ตอะค่ะ แล้วชีก็ห่อแล้วชีก็จี้ พี่ก็ตกใจมีลูกค้าอยู่สองคน แล้วก็พี่ที่ร่วมงานอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ร้อง เสียงนี้ค่ะ แล้วคงจะดังกว่านี้ค่ะ ขนาดในครัวที่เสียงดังเขายังตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า พี่ก็ร้อง พี่ร้องเสียงนี้ค่ะ แล้วพี่เห็นอีป้าอายุที่ห้าสิบทำท่าตกใจ ชีตกกระจายเสียงร้องพี่พี่ก็เลยผลักชีค่ะ แล้วชีก็ล้มค่ะ ล้มเสร็จชีก็วิ่งเอามือไปปะทะค่ะ ใส่กระจกที่ร้านแล้วก็ชีก็วิ่งขับรถออกไป แต่ด้วยความที่เรามีสติกับพี่อีกคนหนึ่ง เราก็รีบจดป้ายทะเบียนรถชีสีรถชียี่ห้อรถชีค่ะ แล้วเพจพี่ก็โทรนายวันวันค่ะ เสร็จนายวันไม่ถึงห้านาทีค่ะนายวันมาเสร็จ มาเสร็จแกก็มาถามรายละเอียดพี่แต่คือพี่สั่นเข้าใจไหมคะ ถ้าพี่โดนมีดแทง แต่คือแล้ว พี่ก็ถ้าพี่โดนมีดแทงพี่คงเดินอาบเลือดอยู่ตรงนั้นเข้าใจไหมว่าโอ้ยมันคุ้มกับชีวิตกูไหมนี่ทำงานร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจเสร็จเขาให้รายละเอียดเสร็จ พอสิบนาทีเขาก็วอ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 ติดต่อตำรวจในเขตนั้นเสร็จไม่เกินสิบนาทีค่ะ จับอีป้าได้ค่ะกำลังจะไปปล้นร้านพิซซ่าอีกร้านนึงค่ะ คิดดูสิคนเราอ่ะโอ้โหแล้วอายุห้าสิบอ่ะผมนี่นะหัวฟูแก่แล้วก็เออชีวิตเราเนาะเออชีวิตเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จทีนี้ตำรวจนักคงนักข่าวค่ะ มาหมดเลยนะคะ มาสัมภาษณ์พี่พิมพ์โน่นนี่นั่น พี่บอกเอาฉันต้องการทำงานก่อนเสร็จตำรวจก็พาพี่ไปนั่งรถไปชี้ตัวใช่ไหมแต่เขาไม่ให้พี่ลงไป พี่ก็นั่งอยู่รถพี่ก็ชี้ใช่ผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ชี้ตัวเสร็จ พอเสร็จกลับมาก็มาทำงานแบบใจสั่นๆนะคะ แบบว่ามือไม้สั่นไปหมดเลยนะ ลูกค้าก็โอ้โหถามว่าเธอโอเคไหมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จ พอใกล้จะเลิกงานอีนักข่าวมาค่ะ ขอสัมภาษณ์ พี่บอกอ๋อฉันไม่สัมภาษณ์ นี่ก็เลยบอกเออค่ะ ด้วยความอันนี้เนี่ยเนี่ยหลังจากพี่ได้คุยกับตำรวจเสร็จ รู้ไหมคะว่าก่อนที่ชีจะมาปล้นร้านพี่ชีไปปล้นร้าน grocery ร้านขายของชำมาก่อนค่ะ แต่ไม่ได้สักบาทปล้นร้านพี่ก็ไม่ได้มาเจอกระเทยกรี๊ดใส่เสียงดัง เสร็จไปร้านที่สามโดนตำรวจจับเป็นวันที่ชีซวยที่สุดค่ะ เสร็จ ก็เสร็จทีนี้เสร็จเราก็ต้องไปขึ้นส่งขึ้นศาลโน่นนี่นั่นเข้าใจไหมคะ ก็เอ้ย สามียังตกกระจายเลยค่ะโทรไปเล่าให้สามีฟังตอนที่เราอยู่ในรถกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยขึ้นรถตำรวจก็ได้ขึ้นแต่เราขึ้นข้างหน้านะคะ เราไม่ได้นั่งข้างหลังเหมือนผู้ผู้ต้องหาทั่วไปนะคะ เสร็จ เราก็ให้สัมภาษณ์แล้วให้ข้อคิดกับทางนี้บอกว่า เออ ด้วยสถานภาพการเงินในสมัยนี้เนาะเศรษฐกิจโน่นนี่นั่นทำอะไรเราก็ต้องระมัดระวัง แต่สิ่งสำคัญที่ดีที่สุดน่ะ ถ้าเขาร้องขออะไรเรา เราก็ไม่สมควรที่จะไปต่อสู้เขาเปิดให้เขาไป เพราะว่าถ้าเรามีการต่อสู้หรือกรี๊ดกับเขาเราอาจจะตายหรือเจ็บตัวได้ เราก็บอกตรงนี้ไป แต่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นที่ว่า ความโชคดีของฉัน ฉันคิดว่า เพราะว่าฉันตกใจและฉันกรี๊ดขึ้นมาเสียงดังมาก เขาถามว่ากรี๊ดด้วยเสียงยังไง พี่ก็บอกดังมาก เราไม่อยากกรี๊ดให้เขาเข้าใจไหมคะเดี๋ยวจะโป๊ะแตกเอาเราบอกฉันกรี๊ดเสียงดังมาก จนเราเห็นว่าวิธีนั้นเราเห็นช่องช่องช่องหนึ่งที่เราสามารถกระโดดออกจากเคาน์เตอร์ได้ เพราะว่าชีพังงะออกไปอย่างนี้ ความตกใจของชีมือไม้ชีมีดชีหุบไปหมดแล้วเข้าใจไหมเราก็วิ่งออกแล้วผลักชีให้ล้ม เข้าใจไหมด้วยความยาวของเราก็ผลักชีให้ล้ม แต่ถ้าเป็นผู้ชายเราก็ไม่กล้าที่จะทำเข้าใจไหมคะนี่คือเป็นผู้หญิงเราคิดว่า เราเอาเอาเอาชีอยู่เราเราเห็นช่องตรงนี้เรารอดแน่ๆเข้าใจไหม วัดดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีกว่าเราจะดูตรงนั้นแล้วโดนซวกซวกซวกอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแต่พี่ก็บอกตำรวจเขาก็บอกเราเออใช่ เธอก็อย่าทำนะอ๋อฉันไม่อยากเกิดอย่างนี้อีกไม่ต้องคิดว่าฉันจะทำอีกฉันไม่อยากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกพี่ก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จตำรวจเขาก็นั่งยิ้มเขาก็นั่งเออเนาะเธอก็โชคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคนอื่นถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คงโดนทำร้ายไปแล้วถ้าเป็นปืนเราก็ดูถ้าเป็นปืนเราก็คงจะไม่ค่ะเราก็คงยื่นให้มันหมดเข้าใจไหม แต่ตรงนั้นก็คงไม่มีเงินนะคะเพราะเพิ่งเปิดร้านเข้าใจไหมคะตรงนี้ก็ประสบการณ์ในชีวิตอีกหนึ่งค่ะที่อเมริกาในการทำร้านอาหารนะคะ บางทีนะคะร้านอาหาร อย่างร้านเก่าเขาก็จะเป็นแบบเข้าออกง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านที่พี่ทำปัจจุบันนี้เป็นร้านแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยพี่พิมชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยแบงค์ร้อยเมื่อวานนะคะก็เมื่อวานก็ได้มาร้อยกว่าก็โอเคอะไรกรุบกริบมีความสุขเห็นไหม พี่พิมนะคะ ถึงจะมีสามีเลี้ยงแต่พี่พิมก็ยังคิดจะทำงานนะคะ แล้วแต่คนนะคะแล้วแต่ความคิดเข้าใจไหมคะว่าใครอยากจะอยู่บ้านเฉยๆแต่บางคนเขาก็อยากจะอยู่บ้านเฉยๆทำโน่นนี่นั่นของเขาไปแต่เราก็อยากจะออกไปใช้ชีวิตดีกว่ามาหมกมุ่นอยู่ในบ้านโน่นนี่นั่นได้เจอผู้คนโน่นนี่นั่นค้าขายเห็นไหมตอนนี้ทำธุรกิจตรงนี้ก็สนุกดีโน่นนี่นั่นได้เจออะไรหลายๆแบบค่ะก็นี่เป็นประสบการณ์ในการทำงานร้านอาหารของพี่พิมนะคะก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ไปขึ้นศาลแล้วค่ะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เออและอีกอย่างหนึ่งวันที่พี่ไปขึ้นศาลนะคะอีป้านะคะที่หัวขาวๆฟูๆหัวอย่างเงี้ยหัวฟูๆแบบว่าเซอร์เซอร์ ซังๆนะคะชีมาผมบ๊อบ เล็บแมคคาริตอย่างดีจะเหมือนแบบว่าเหมือนมา present ตัวเองว่าฉันก็มีการเป็นอยู่ที่ดีทำไมฉันจะต้องไปปล้นอะไรอย่างเงี้ยชีพยายามจะพิสูจตัวเองให้กับทนายพวกอะไรอย่างนี้ดูแต่คือว่าอีป้าขาหลักฐานนิ้วมือติดอยู่กระจกตรงนั้นน่ะคุณป้าและพนักงานอีกคนก็เป็นพยานลูกค้าอีกสองคนก็เป็นพยานอะไรอย่างเงี้ย คุณป้าจะรอดไหมล่ะก็ได้แต่ pending pending ทำเรื่องอันนี้ไป นั่นแหละค่ะ ที่นี่แต่ถ้าเป็นคนเอเชียในความคิดพี่พิมพ์ป่านนี้ก็คงอยู่ในคุกแล้วค่ะแต่อีป้าเขาเป็นคนขาวคนประเทศนี้เขาก็เลยสามารถที่ทำการออกไปอยู่นอกคุกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าเป็นอาชญากรรมไหมก็เป็นนะคะเพราะมี มีดเข้าใจไหมคะแต่ถ้าพี่พิมพ์โดนทำร้ายอ่ะ ก็คงจะเป็นเรื่องมากกว่านี้เข้าใจไหมคะและอีกอย่างหนึ่งอีป้าก็มามาวิ่งเลยค่ะแบบว่าเฮ้ยคนเดียวกันเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเรายังตกกระจายอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือพยายามพยายามทำตัวให้ตัวเองดูแบบว่าฉันมีดีฉันมีอันจะกินทำไมฉันจะต้องไปปล้นอะไรอย่างเงี้ยผิดคนหรือเปล่าบ้าเหรอคะลายมือติดอยู่กระจกนะคะคุณป้าค่ะ นั่นแหละค่ะใครทำงานร้านอาหารไทยหรือว่าทำงานอะไรก็ระมัดระวังนะคะพนักงานทุกคนที่อยู่ในเซเว่นเซเว่นพี่พิมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะที่ต้องทำงานในกะกลางคงกลางคืนที่จะต้องเสี่ยงต่อโจรผู้ร้ายต่างๆนานานะคะก็ มีอะไรถ้ามันมาขอก็ยื่นให้มันหมดค่ะอย่าไปต่อสู้มันนะคะยังไงก็เอาชีวิตเราไว้ก่อนนะคะเคค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจทุกคนในทุกที่หน้าที่การงานนะคะตรงนี้เคค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตในการทำงานร้านอาหารให้ฟังอีกนะคะบ๊ายบายจุบุจุบุ ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหมชุดปากแรงมากรอกระเป๋า รู้เรื่องเก้านาทีแล้วลำไย